สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคนไทยในต่างแดนวันนี้นะครับกับผมการเหมสมิติครับ
ครับผมธนสิทธิ์ปันตานะครับ
เช่นเคยครับมีเรื่องราวความเคลื่อนไหวของคนไทยในต่างแดนมาเสนอกันเป็นประจำครับ
ครับ สาระน่ารู้วันนี้เรื่องแรกนะครับไปที่สหรัฐอเมริกาเช่นเคยนะครับ ยังคงมีภาพบรรยากาศจากงานไทยนิวเยียร์ 2012 สงกรานต์เฟสติวัลนะครับครั้งที่ 9 นะครับที่คุณดำริศวิริยกุลนะครับบรรณาธิการของรายการนะครับเก็บภาพมาฝากนะครับจากนครลอสแองเจลิสประเทศสหรัฐอเมริกานะครับไปติดตามชมกันครับ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่นครลอสแอนเจลิสนะครับวันนี้เป็นงานไทยนิวเยียร์สงกรานต์ Festival ครั้งที่ 9 นะครับซึ่งวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ของคนไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะ ลอสแอนเจลิสครับเพราะว่า ปีนี้มีการจัดพาเหรดนะครับยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งปีนี้เป็นการรวมใจของ คนไทยในสหรัฐอเมริกาและจากประเทศไทยที่มาร่วมกันครับจัดงานและมีการเดินพาเหรดด้านวัฒนธรรมนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับ สภากทมของไทยกับสภานครลอสแอนเจลิสนะครับวันนี้ก็มี ท่านกงสุลใหญ่ดำรงไข้ครัวนะครับซึ่งท่านก็ปฏิบัติภารกิจหน้าที่กงสุลใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเดินทางไปรับตำแหน่งรองอธิบดีกรมสารนิเทศที่ประเทศไทยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีน้องแพนเค้กเขมนิจจันทร์วิกรนะครับแล้วก็น้องปาวลีพรพิมลเฟื่องฟุ้งนะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติมาร่วม เดิน ร่วมในขบวนพาเหรดด้วยนะครับนั่งรถเปิดประทุนนะครับ
ครับสำหรับเรื่องที่2นะครับมาจากแอฟริกาใต้ครับคุณหมีวัสมนวัฒนวโรดมทีมงานของรายการก็ได้รายงานมานะครับศาสตราจารย์ดร.สภาเพิ่งพิษนะครับนายกสมาคมคนไทยในแอฟริกาใต้พร้อมด้วยนักธุรกิจท้องถิ่นได้เข้าร่วมพบปะกับคณะของสำนักงานส่งเสริมการลงทุนต่างประเทศหรือ BOI ครับซึ่งนำโดยคุณอรรถสิทธิ์สร้อยทองและนักธุรกิจไทยจำนวน 15 รายนะครับที่ไปร่วมหารือกันเกี่ยวกับลู่ทางการลงทุนของไทยในแอฟริกาใต้ครับ การไปร่วมขออภัยนะครับการไปร่วมพบปะหารือกับนักธุรกิจแอฟริกาในครั้งนี้นะครับก็ได้สถานทูตไทยณกรุงพริทอเรียได้ช่วยประสานงานครับ
ครับก็เป็นสาระน่ารู้จากทางทีมงานของเราที่สรรหามาจากทั่วโลกเลยนะครับผมครับช่วงต่อไปพบกับช่วงสัมภาษณ์พิเศษและนาทีธรรมนาทีทองครับ
ครับ ครับ
ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้อาตมาก็ขออำนวยอวยพรให้พี่น้องเราชาวไทย หรือพี่น้องเราชาวโลกที่กำลังดูรายการนี้อยู่ และกำลังร่วมเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้มีความสุขให้มีความเจริญในการฉลองเทศกาลสงกรานต์ด้วยการเฉลิมฉลองอย่างมีสติ ซึ่งอาตมาขอให้หลักธรรมสำหรับจำกันง่าย ๆว่า มหาสติ มหาสงกรานต์ก็หมายความว่าขอให้เราเฉลิมฉลองสงกรานต์อย่างมีสติ เพราะถ้าเราฉลองอย่างไม่มีสติ คือดื่มมากเกินไป ขับรถกลับบ้านเร็วเกินไป เฉลิมฉลองเลยเวลามากเกินไป ฉะนั้นจะเฉลิมฉลองอย่างไรก็ตามอย่าลืมธรรมะของพระพุทธเจ้า เดินทางกลับบ้านก็กลับอย่างมีสติ ขับรถก็ขับอย่างมีสติ จะกินเหล้าจะเฉลิมฉลอง ก็ขอให้กินก็ขอให้ดื่ม อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี อย่ากิน อย่าดื่มและลุกขึ้นมาตีรันฟันแทงจนกลายเป็นการบาดเจ็บล้มตาย มิเช่นนั้นแล้วเทศกาลแห่งความสุขก็จะกลายเป็นเทศกาลแห่งความเศร้า ในเทศกาลสงกรานต์นี้ขอให้เราเดินทางกลับบ้าน ร่วมงานเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข อย่าลืมกลับไปบ้าน ไปให้ถึงวัดไปขอพรจากครูบาอาจารย์ของเราที่วัด ขณะเดียวกันร่วมบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล จากนั้นนึกถึงพ่อถึงแม่บุพการีปู่ย่าตายายของเรา ไปรดน้ำดำหัวเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และรับศีลรับพรจากท่าน และในส่วนของตัวเองก็อย่าลืมว่าน้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำคนทุกคนล้วนมีที่มา ถ้าเป็นไปได้ก็ไปกราบอัฐิบรรพบุรุษรำลึกนึกถึงคุณูปการของท่าน แล้วทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านด้วย ถ้าทำได้อย่างนี้ สงกรานต์จะเป็นเทศกาลแห่งความสุข ไม่ใช่เทศกาลแห่งความเศร้า
ใช่เลยโดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
ผู้ชายผู้ชาย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ในทางพระพุทธศาสนาเรามีพุทธสุภาษิตอยู่บทหนึ่งว่าคโนโวมาอุปัจจคา แปลว่าจงอย่าปล่อยโอกาสหรือวันเวลาให้ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ อาตมาเคยพูดเอาไว้ว่าเราแต่ละคนต่างก็มียุคทองของตัวเอง ยุคทองของตัวเองก็หมายความว่าวันเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเรานั่นแหละ จงอย่าประมาทกับวันเวลา เมื่อเราตั้งใจจะทำอะไรก็ตาม จงทำให้เต็มที่และจงทำให้ดีที่สุด เพราะหากโอกาสดีๆผ่านไปแล้ว โอกาสในการย้อนกลับมาแก้ตัว ยากที่จะเป็นไปได้ดังใจปรารถนา
สนับสนุนโดย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกายทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellence in Quality Excellence in Services.
ใช่เลย โดนใจฉันเลย ใช่เลย ใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ท่านผู้ชมครับช่วงการทูตเพื่อประชาชนโดยกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะครับผมอยู่กับคุณไสวปิดเมืองนักการทูตชำนาญการ ประจำกองคุ้มครองและดูแลผลประโยชน์คนไทยในต่างประเทศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณไสวครับปกติแล้วเนี่ยมีคนเข้ามาร้องเรียนแล้วเรื่องผลประโยชน์คนไทยหรือมีเรื่องเดือดร้อนในต่างประเทศเป็นจำนวนมากใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วมันมีเรื่องที่เราไม่สามารถดำเนินการได้ไหมครับ
ก็มีอยู่ครับ
เช่นเรื่องอะไรบ้างพอจะเล่าได้ไหมฮะ
ครับขอชี้แจงสักนิดนะครับเรื่องอำนาจหน้าที่ของสถานทูตและสถานกงสุลของเราที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ฮะ
ก็จะขอเรียนว่าไม่ใช่ทุกเรื่องที่สถานทูตสามารถสถานกงสุลด้วยสามารถจะดำเนินการได้นะครับเมื่อได้รับคำร้องเรียนจากท่านที่อยู่ในต่างประเทศที่ประสบปัญหาเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อำนาจทั่วๆไปที่พูดไว้ตามกฎหมายนะครับตามมาตรฐานของทุกประเทศก็คือ เรามีหน้าที่ช่วยเหลือให้ คนชาติของเราเนี่ย
ครับ
อยู่ในต่างประเทศ นั้น
ครับ
อย่างมีศักดิ์ศรีก็คือ
อือ
ดูแลให้ท่าน อยู่ได้รับความเป็นธรรมตามกฎหมายของประเทศที่ท่านอยู่
ฮะ ครับ
นะครับที่ท่านอยู่แล้วก็ได้รับการคุ้มครองในสิทธิประโยชน์ที่ควรจะได้
ครับ ฮะ
ตามกฎหมายของประเทศนั้นตามกฎหมายนะย้ำมาตามกฎหมายนะครับ
อืม อือ
สิ่งนอกเหนือกฎหมายเนี่ยสถานทูตก็จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวมากไม่ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ต้องทำความเข้าใจนะครับแต่ละประเทศมีกฎหมายของตัวเองแล้วก็ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ ฮะ
การปฏิบัติตามกฎหมายก็ยืดหยุ่นไม่เท่ากันนะครับ
อืม ฮะฮะ
นี่คือปัญหาทำว่าทำไมบางเรื่องสถานทูตถึงช่วยไม่ได้
ฮะ ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเราจะปัดความรับผิดชอบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้อย่างเช่นกรณีไปประสบอุบัติเหตุที่มาเลเซียเงี้ยนะครับเรื่องการช่วยเหลือให้รับการรักษาพยาบาล
อืม อืม ฮะ ครับ
การนำศพกลับประเทศไทย
อืม
เนี่ยมันเป็นหน้าที่
ฮะ
ซึ่งเราทำและเราก็ทำได้นะครับแต่ในเรื่องอื่นๆเรื่องไปฟ้องร้องทางอาญา
ฮะ เช่นมีภรรยาเข้ามาขอให้เราช่วยไปฟ้องร้องทางอาญา
ร้องทางอาญากับบริษัทที่เจ้าของรถทัวร์เงี้ยนะครับ
ฮะ ฮะ
สถานทูตไม่มีอำนาจหน้าที่นะครับเพราะว่าสถานทูตไม่มีอำนาจในการจะไปฟ้องร้องแทนท่านท่านต้องดำเนินการเองนะครับโดยหาทนายไปฟ้อง
โอ้ครับ ครับ อืม ฮะ
ในเรื่องการเรียกร้องสินไหมทดแทนก็เช่นเดียวกัน
ครับ
สถานทูตก็เป็นตัวกลางประสานให้ได้เท่านั้น
ครับ
นะครับจะเห็นว่าเรื่องนี้ ท่านที่ไม่เข้าท่านหลายท่านไม่เข้าใจว่า
ครับ
ทำไมถึงชักช้า
อืม
เพราะว่า มันสถานทูตทำไปเรียกร้องโดยตรงไม่ได้
ครับ
ได้แค่เป็นตัวกลาง
เพราะโดยกฎหมายแล้วเนี่ยต้องเป็นทายาทของผู้เสียชีวิตอะไรทำนองนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็ต้องแสดงหลักฐานมาให้ครบ
อืม
ความเป็นทายาท
ฮะ
ตามกฎหมายของประเทศ
ครับเรื่องนี้เคยเป็นเรื่องใหญ่อยู่ครั้งหนึ่ง
โน้น ครับ
ที่รถทัวร์ไทยไปประสบอุบัติเหตุในต่างแดน
ครับซึ่งปัจนี้
นะครับ ฮะ
ก็ยังไม่
ผ่านมาเป็นปีแล้วยังไม่จบเลย
ได้จบ เพราะว่าเอกสารของหลายๆท่านก็ยังไม่ครบ
ครับ
นะครับ ส่วนเรื่องทางอาญาเนี่ยสถานทูตดำเนินการไม่ได้แน่นอน
ครับ อืม
ท่านต้องดำเนินการเอง
ครับ
นะครับ อย่างเรื่องอื่นๆก็เช่นเดียวกัน กรณีลูกเรื่องลู
อืม ฮะ
กที่ท่านที่มีสามีเป็นชาวต่างประเทศ
ครับ
เสร็จแล้วก็เกิดมีปัญหากัน
ฮะ
ก็เอาลูกไปอยู่ในประเทศโน้น
ฮะ
แล้วก็มาขอให้เราเนี่ยไปเอาเด็กกลับมา
อ๋อหมายถึงว่าสามีแค่ได้เอาลูกไปไว้ไปย้อยนู่นแต่ภรรยาเนี่ยอยากกลับมาอยู่เมืองไทย
ซึ่ง เอาลูกไป ภรรยาอยู่ที่นี่
อ้าวภรรยาอยู่เมืองไทย
และไม่สามารถจะเดินทางไป ด้วยตัวเองได้เพราะปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อ๋อ ครับ
ก็มาขอให้เรา เอานามเด็กกลับมาให้
ฮะ
ซึ่งเราไม่สามารถจะทำได้นะครับเพราะว่า
ครับ
เด็ก ถึงเกิดในเมืองไทยก็จริง
อืม
แต่มีสัญชาติโน้นด้วย
อืม
และพ่อก็มีสิทธิโดยชอบธรรม
ฮะฮะ
นะครับและจะเดินทางกลับมาเมืองไทยปัญหาแรกที่เจอก็คือเจอแล้วก็คือเด็กไม่สามารถจะเดินทางได้
ครับ อืม
ถ้าบิดาไม่ยินยอม
ใช่ใช่จนกว่าอายุจะครบ18
นะครับ 18ครับ
อืม
แล้วเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอยู่ที่โน้นตามกฎหมายเพราะเขาเป็นคนสัญชาติโน้น
ครับ
คือพอไปอยู่ประเทศโน้นแล้วเนี่ย เขากลายเป็นบุคคลสัญชาติโน้นเต็มที่
ครับ ครับ
ซึ่งเราทำอะไรไม่ได้เลย
แม้จะเป็นมารดาด้วย
มารดาก็มีสิทธิแต่ว่าต้องเดินทางไป
ฮะ แต่ต้องเดินทางไปที่นู่น
<laughs> ต้องเดินทางไปแล้วต้องไปเจรจากับพ่อเองว่าตกลงกันอย่างไร
เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน ครับ จะให้ลูกกลับมาหรือไม่กลับมาเพราะว่า
ปัญหาก็คือ
ฮะ
พูดกันไม่รู้เรื่อง
อืม
แล้วก็คือพูดเรื่องไม่ว่าอาจจะพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องแต่ว่าตกลงกันไม่ได้
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับก็ตรวจสอบให้ดีนะก่อนว่าเรื่องที่จะเข้ามาร้องเรียนเนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรยังไงนะครับมาขอคำปรึกษาได้แต่บางทีเนี่ย
ครับ ปรึกษาได้ทุกเรื่องครับถ้าอันไหนที่เรา
เราไม่สามารถช่วยตรงนั้นได้
คือเราช่วยทุกเรื่อง
ฮะ
แต่ได้แค่ไหนนั้นมันขึ้นอยู่กับขอบเขตของกฎหมายของประเทศโน้น
ครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่ สามารถทำได้หรือไม่
ครับ
นะครับ
ครับแหมวันนี้ขอบคุณคุณไสว ปิดเมืองอย่างมากที่ให้เกียรติมาเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ดีครับดีครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ใช่เลยโดนใจฉันเลยใช่เลยใช่เลย
เพราะมันคือ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
เกี๊ยวซ่าหมูกุ้ยช่ายซีพีโดนใจกับไส้หมูและผักกุ้ยช่ายเต็มคำพร้อมน้ำจิ้มกุ้ยช่ายมีขายแล้วที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำ CP Fresh Mart และ 7-Eleven
ครับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับปฏิทินต่างแดนในวันนี้นะครับปฏิทินแรกเริ่มที่ประเทศนอร์เวย์ครับขอย้ำนะครับการประชาสัมพันธ์งานประเพณีสงกรานต์และทอดผ้าป่ามหาสงกรานต์นะครับในวันที่ 14 เมษายนเริ่มเวลา 9 นาฬิกาครับที่เบเกอร์ฟาร์บิลเฮลฮูสสเตแวงเกอร์นะครับขอเชิญไปร่วมงานกันให้ได้ครับ
ครับและปฏิทินที่2นะครับไปที่ประเทศอังกฤษนะครับวันที่ 15 เมษายนวัดไทยต่างๆจัดงานทำบุญประเพณีสงกรานต์และการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยหลายวัดนะครับได้แก่วัดพุทธประทีปวิมเบิลดันลอนดอนวัดพุทธวิหารออกซ์ฟอร์ดนะครับและวัดพุทธวิหารคิงบอมลีนะครับใกล้ที่ไหนก็ขอเชิญไปร่วมงานกันที่นั่นได้นะครับ
ครับเช่นเคยครับท่านผู้ชมที่มีสาระน่ารู้นะครับหรือเรื่องราวที่น่าสนใจอยากจะนำเสนอผ่านรายการส่งมาได้ที่ thaioc1@gmail.com ครับ
ครับหรือสามารถ ย้อนกลับไปชมรายการของเราได้ทาง YouTube ได้นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report 2012 และตามด้วยวันที่นะครับก็สามารถรับชมพวกเราได้ ครับ
ส่วนอีกช่องทางหนึ่งนะครับชมได้ทางบางกอกทีวีนะครับในเครือข่ายของเจริญเคเบิลทีวีนะครับหรือยังรับชมทางอินเทอร์เน็ตได้ด้วยครับ
ครับและวันนี้เราสองคนเวลาหมดแล้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน